ทำไมกลับมาช้านักล่ะคะ บัวรอคุณตั้งนาน
เออ
อ๋อ บัว เป็นหลานน้าชมค่ะ เพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัด บัวก็ลืมไปว่าคุณยังไม่รู้จักบัว ยังไงบัวฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อุ๊ย แผลนั่น เจ็บมากไหมคะ คุณไปโดนอะไรมาคะ
ช่างมันเถอะ ยังไงก็ อย่าบอกคุณแม่แล้วกันผมไม่อยากท่านเป็นห่วง
ค่ะ แต่ บัวเป็นห่วงคุณนะคะ แล้ว ตกลงคุณไปโดนอะไรมาคะ
ช่างเถอะ ผมไม่อยากพูดถึงมันแล้ว
ทำคะแนนทำคะแนน อย่างนี้ฉันต้องทำคะแนน ทำไมวันนี้กลับช้านักล่ะคะ
ฉันติดธุระนิดหน่อย คุณแม่อยู่ไหม
อยู่ค่ะ คุณภพคะ
ว่าไง
คุณภพแต่งงานแล้วจะย้ายออกไปจากบ้านเลยเหรอคะ
คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
คุณภพให้บัวตามไปรับใช้ด้วยนะคะ
บัวจะไปทำไม
ก็ บัวอยากตามไปรับใช้คุณภพนี่คะ
บัวไม่ต้องไปหรอกอยู่ที่นี่ดูแลแม่ฉันก็พอแล้ว
แต่ บัวกลัวคุณภพลำบาก ไปอยู่บ้านคุณเนตรอะ ไม่รู้ว่า จะมีใครรับใช้คุณภพหรือเปล่า ถ้าไม่มีอะคุณภพต้องลำบากมากแน่ๆนะคะ บัวเป็นห่วง
ฉันพาบัวไปไม่ได้หรอกนะ บ้านคนอื่นเขาฉันไม่มีสิทธิ์พาใครไปตามอำเภอใจได้หรอก แต่ว่า ขอบใจนะที่เป็นห่วง
เฮ้ย จะทำไงดีล่ะทีนี้
ก็แค่อยากเป็นคนถูกรัก